กูอะแล้วแม่กูเหมือนกวนส้นตีนคนอะเวลาใครทำอะไรขาย อีกวันหนึ่งทำขายอีก อีกวันหนึ่งทำขาย แม่กูทำกล้วยทอดอร่อยมาก มึงกูอยากให้พวกมึงได้กินว่ะ แต่คือกล้วยทอดขายส่งออนไลน์ไม่ได้นะ แต่กล้วยทอดอร่อยจริงแม่กูทำอร่อย อร่อยมาก มึงกูอยู่ใต้อะ กูอยู่เหมือนเด็กอนาถาอะคนแถวนั้นอะคนตามที่ใต้อะเราเป็นคนกรุงเทพมึงนึกคนกรุงเทพที่แบบหน้าเหี้ยๆออกปะคนกรุงเทพที่หน้าเหี้ยๆแล้วอยู่ต่างจังหวัดอะเขาก็จะแบบว่ากูขับมอไซค์ขายนะเว้ยขนมถ้าขายที่ร้านไม่หมดบ่ายโมง ถ้าขนมอะทุกอย่างที่ทำอะทำเยอะมากทำขายข้าวแกงอะแต่ทำขนมเยอะกว่าข้าวแกงงงมากอีดอกงงงงสุดๆแล้ว แล้วตอนนี้หยุดร้านที่ใต้หยุดร้านเพราะว่าขึ้นมาหาหมอแล้วกูทำกูไม่อยากกลับใต้เพราะกูเบื่อกูเบื่อพวกอีป้าปะอีป้าข้างบ้านแล้วกูก็เลยเอารถไปเข้าศูนย์เข้าศูนย์สิบวันแม่กูเลยอยู่หงอยเป็นหมอยหมาเลยอีดอกไม่มีอะไรทำร่ำร้องอยากกลับใต้อย่าร่ำร้องอยากกลับใต้ตอนแรกกูก็ดีใจอะนะที่ว่าได้อยู่บ้านไม่ต้องไปใต้แต่พออยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรทำทำแป้งขายออนไลน์เลยมันเสียดิมันมันยากอะอะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอแน่ที่ใต้จริงไอ้เหี้ยกูเชื่อกูเชื่อเลยกูเชื่อมึงเลยมึงเป็นใครวะมึงมึงกับใครวะมันมึงกับมันใครวะเฮ้ยเสียใจเย็นไอ้หนูถ้าใต้ต้องยาลาแล้วแหละป้าใจดีสุดๆเออให้แม่ทำคลิปสอนขำๆอย่าคิดมากไม่คิดมากไอ้เหี้ยโตแล้ว <coughs> แล้วพอทีนี้ใช่ป่ะตอน <coughs> พอตอนเช้าทำหนมขายทำข้าวแกงขายพอบ่ายๆเป็นคนตังเออหวัดดีเว้ยหวัดดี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 เป็นคนตังเฮ้ยหวัดดีเว้ยพี่ฟลอริด้าอยู่ไหมคะอีกคนนึงอยู่ไหนนะมึงอะมึงอยู่ไหนนะ
ฟินแลนด์
บอกไปตายซะจะได้รู้ว่าอยู่ใต้อ่านไม่ทันอะบอกมันไปตายซะจะได้รู้ว่าจะได้รู้อยู่ใต้บนหรือใต้ล่างที่ตกลงมึงจะเล่าจบไหมตกลงมึงเล่าจบแล้วใช่ไม่จบมึงแล้วพอบ่ายโมงใช่ปะกูก็จะต้องเอาขนมอะ
ฟินแลนด์
<laughs> กูนี่ตอแหลจริงๆเลยกูเชื่อเขาเลยเนี่ยเวลาบ่ายโมงปุ๊บกูต้องเอาขนมอะขับมอไซค์มึงแล้วแดดอะแดดตอนบ่ายมึงคิดดูความที่แบบอยู่กรุงเทพอะขายของก็จริงนะแต่มันไม่ต้องตากแดดขนาดนั้นมันไม่ต้องตากแดดขนาดนั้นขับรถมอไซค์กับพี่สะใภ้อีกคนนึงที่เขามาช่วยขายของกูเป็นคนขับมึงกูอยากจะเปิดให้ดูถึงความดำอะโคตรดำโคตรเสียใจคือมึงซื้อครีมอะครีมก็แพงกันแดดก็แพงแต่ขายกล้วยทอดได้ถุงละยี่สิบแม่ทอดกล้วยทอดอะประมาณวันหนึ่งกี่ถุงได้วะวันหนึ่งประมาณเจ็ดสิบถุงอะตีอะนะเจ็ดสิบถุง แม่ค้ายังไม่นอนยังไม่นอนเพิ่งแพ็คแมสเสร็จแล้วดีดพี่หลับไม่เป็นเวลาเลยทีนี้ อ่ะเล่าต่อกล้วยทอดนะมึง เสียใจแบบ ร้องไห้แบบร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำตอนกลางคืนอะแล้วดูแขนตัวเองอะมันเป็นท่อนอะขาก็เป็นท่อนกูใส่แขนยาวเว้ยกูใส่โม่งกูใส่ปิดหมดเลย แค่อยากให้เรา สบายใจครับแล้วกูใส่กูใส่ปิดหมดเลย ปิดแขนปิดหน้าใส่โม่งแล้วคนใต้อะ แล้วข้ามและใส่ขนาดเนี้ยแดดใต้อะมึงแดดทะเลอะมันก็ดำแล้วความรู้สึกแบบหน้าไหม้แล้วขับตอนบ่ายใช่ไหมบางทีก็ออกตอนเที่ยง บางทีก็ออกตอนเที่ยงเพราะจะได้ไปขายโรงงานไม้ที่เขาทำไม้ยางมันมีโรงงานอยู่ประมาณนั้นประมาณสี่ห้าโรงก็ไปขายโรงงานเว้ยแล้วกูบอกกล้วยทอดจ้าตะโกนดังแม่อยากอยากตะโกนให้ได้ยินถึงอารมณ์ที่กูไปขายอะ อยากได้ยินถึงอารมณ์ที่กูไปขายแต่ตอนนี้แม่กูหลับแล้วตะโกนโดนด่าแน่อีเหี้ยแม่ด่าแน่แม่ได้ขึ้นมาด่าพวกมึงแน่ กูบอกว่ากล้วยทอดจ้ากล้วยทอดร้อนๆเลยกูบอกเงี้ยตอนแรกอะขายกล้วยทอดอย่างเดียวพอตอนหลังลูกค้าบอกว่าขายอย่างอื่นบ้างอย่าขายแค่กล้วยทอดแม่กูทำขนมเป็นสิบอย่างมึง พอแม่กูทำขนมมากขึ้นกูต้องขายให้หมด แล้วเชื่อไหม เป็นร้อยร้อยกล่องก็ขายหมด ขับมอไซค์ขายกับพี่สะใภ้ขายที่บ้านตอนเช้าว่าเยอะแล้ว เคยเคยมีแฟนเป็นคนใต้ แหม ไม่น่าถาม พอใช่ไหมขายหมดมึงไปขายตรงไหนไอ้ไอ้พวกผู้ชายมันก็เตาะๆอ่ะโอ้แม่ค้ามาแล้วแม่ค้ามาแล้ว แม่ค้าร้อนแดดไอ้เหี้ยจริง แม่ค้ามาแล้วแม่ค้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาช่วยกันซื้อคนละสิบบาทคือสิบบาทพอมันดูมันดูน้อยไงแต่พอคนนั้นซื้อ ช่วยกันซื้อสิบสิบบาทห้าอันก็ห้าสิบใช่ป่ะแล้วมันก็หมดแต่กล้วยทอดอะถุงละยี่สิบแล้วมึงมัน มันท้อแท้บางทีแบบแล้ววันนี้นั่งแพ็คแมสกันใช่ป่ะ กับน้องอีกคนนึงน้องสาวคนเล็กนั่งแพ็คแมส แล้วตอนน้องเนี่ยที่ที่ผ่านมาที่ไปใต้เนี่ยน้องก็ไปด้วยแล้วน้องก็เป็นคนเก่งคือ พี่น้องเก่งหมดเลยขยันทุกคนเลยแบบช่วยแม่ทำมาหากินตั้งแต่เด็กอ่ะกูผัดตามสั่งเป็นตั้งแต่กูอยู่ประมาณปห้ามึงกูผัดตามสั่งเป็นแล้วอ่ะ แม่กูใช้ทำนู่นทำนี่กูทำเป็นหมดแล้วอ่ะ แล้วทำ ใช่กล้วยทอดต้องชาเย็นอีดอกแล้วที่ใต้แดกหวานแดกหวานแดกหวานกูงงแดกหวานตาแตกแดกหวานน้ำตาลขึ้นห้าพันไอ้เหี้ย น้องเอากล้วยเล็บมือนางมาขายดู อยู่ใกล้ๆนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะคือจริงๆอะ แล้วไงต่อวะ เป็นคนเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนไอ้เหี้ยกระป๋องหลงกระป๋องหลงใช่ป่ะพอไปอ่านข่าวใช่ป่ะเราก็ลืมว่าเราพูดอะไร แล้วพอเรามาพูดเราไปอ่านข่าวก็ลืมอีกไอ้สัตว์ถึงไหนวะ